สวัสดีจ้า แม่สินจ้าทักทายเช้าตรู่ของวันที่ 16 ตุลาคมนะคะ ทุกคนก็มาอัปเดตข้อมูลข่าวเกี่ยวทองคำสถานการณ์ราคาทองคำวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำและรายงานราคาทองคำประจำวันนี้นะคะ ราคาทองคำสปอตช่วงกลางวันเคลื่อนไหวทรงตัวโดยทองคำนะคะ ยังได้รับปัจจัยหนุนจากการอ่อนค่าของสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐ และอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐที่ปรับตัวลดลงนับตั้งแต่วันที่ 4 ตุลาคม ถึงแม้ว่าตลาดแรงงานสหรัฐนะคะ จะเริ่มฟื้นตัวได้มากพอที่คาดว่าเฟดนะคะ จะเริ่มปรับลดซื้อพันธบัตรตามมาตรการผ่อนคลายเชิงปริมาณในเดือนพฤศจิกายน แต่สิ่งหนึ่งนะคะที่ตลาดให้ความสนใจคือความกังวลของอัตราเงินเฟ้อ ซึ่งต้องติดตามอย่างใกล้ชิดแนวโน้มราคาทองคำระยะสั้นนะคะ กลับเป็นขาขึ้นหลังทะลุบริเวณ 1,785 ดอลลาร์ได้ โดยมีแนวรับแรกนะคะอยู่ที่บริเวณ 1,783 ดอลลาร์ หากหลุดแนวรับดังกล่าวนะคะ จะมีแนวรับถัดไปที่บริเวณ 1,773 ดอลลาร์ ด้านแนวต้านแรกนะคะอยู่ที่บริเวณ 1,803 ดอลลาร์ และแนวต้านถัดไปนะคะอยู่ที่บริเวณ 1,817 ดอลลาร์สำหรับราคาทองก่อนเปิดตลาดเช้าวันนี้นะคะ เช้าวันที่ 16 ตุลาคมปี 2564 อ้างอิงราคาของวันที่ 15 นะคะ ซึ่งตลอดทั้งวันมีการประกาศราคาออกมาจากสมาคมค้าทองคำทั้งหมด 5 ครั้ง ราคาครั้งที่ 5 เป็นราคาก่อนที่จะปิดตลาดในช่วงเย็น และเป็นราคาก่อนที่จะเปิดตลาดในช่วงเช้าของวันนี้ เช้าวันที่ 16 ตุลาคมปี 2564 ทองคำแท่ง 96.5% รับซื้อ 28,050 บาท ขายออก 28,150 บาท ทองรูปพรรณ 96.5% รับซื้อ 27,545 บาท 72 สตางค์ ขายออก 28,650 บาท ราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำประจำวันที่ 15 ตุลาคมปี 2564 ซึ่งเป็นราคาก่อนที่จะปิดตลาดในช่วงเย็นนะคะ และเป็นราคาก่อนที่จะเปิดตลาดในช่วงเช้าของวันนี้เช้าวันที่ 16 ตุลาคมปี 2564 สรุปรวมนะคะของวันที่ 15 ราคาเป็นลบไปที่ 100 บาท แม่สินก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำณที่นี้ด้วยนะคะ ก็ต้องรอติดตามนะคะว่าเปิดตลาดนะคะจะเป็นยังไงบ้างแม่สินก็จะมาอัปเดตให้รับชมรับฟังนะคะ ยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจในการทำคลิปของแม่สินด้วยนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามและรับชมแล้วพบกันใหม่ขอบคุณค่ะ